หนังสือ Evolve Your Brain เปลี่ยนสมองเปลี่ยนชีวิต ตอนที่ เก้า บทที่ แปด ความรู้สึกเป็นเจ้านาย สมองเป็นลูกน้อง เคยไหมที่อารมณ์ของเราพาเราไปทั้งวัน ตั้งแต่โมโหตอนเช้า เครียดทั้งวัน หลับแบบไม่สบายใจ ดรโจดิสเพนซาบอกว่า ถ้าคุณไม่เข้าใจว่าอารมณ์ทำงานอย่างไรในสมอง คุณอาจใช้ชีวิตเหมือนลูกน้องของอารมณ์ โดยไม่รู้ตัวเลย ดรโจอธิบายว่า อารมณ์ emotion ก็คือพลังงานที่มีสารเคมีเป็นตัวนำ เวลาคุณรู้สึกอะไรบางอย่าง เช่น โกรธ ตื่นเต้น ซึมเศร้า สมองจะหลั่งสารเคมีเฉพาะออกมา เช่น อะดรีนาลีน เร่งหัวใจให้เต้นเร็ว คอร์ติซอลทำให้ตื่นตัวและเครียด โดพามีน ออกซิโทซินทำให้รู้สึกดีมีพลัง พูดง่ายๆ คือ อารมณ์คือภาษาเคมีของร่างกาย ความคิดคือภาษาไฟฟ้าของสมอง ความคิดสร้างอารมณ์ อารมณ์ย้อนกลับไปสร้างความคิด ตัวอย่างที่ชัดที่สุดคือ คุณนึกถึงเหตุการณ์ที่โดนหักหลัง คุณเริ่มรู้สึกโกรธ หัวใจเต้นแรง ร่างกายหลั่งคอร์ติซอลและอะดรีนาลีน คุณเริ่มคิดวนลูปว่า เขาไม่น่าเป็นแบบนั้นเลย อารมณ์ยิ่งแรง ยิ่งคิดลบ ยิ่งรู้สึกแย่ นี่คือวงจรย้อนกลับที่อันตราย ซึ่งดรโจเรียกว่า chemical feedback loop ดรโจบอกว่า ถ้าคุณรู้สึกเศร้าบ่อยๆ สมองจะเริ่มสร้างวงจรเศร้าแบบอัตโนมัติ จนวันหนึ่งคุณจะไม่ต้องมีเหตุผลก็รู้สึกเศร้าได้ และถ้าปล่อยให้อารมณ์แบบใดแบบหนึ่งอยู่กับคุณทุกวันนานพอ มันจะฝังลึกในสมองและร่างกาย จนกลายเป็นอารมณ์พื้นฐาน หรือที่เขาเรียกว่า mood เช่น คนที่ขี้โมโหอาจไม่ได้โกรธใครเป็นพิเศษ แต่ระบบเคมีในตัวเขาจูนไว้แบบนั้น คนที่ขี้วิตกมีสารกระตุ้นความกลัววิ่งในร่างกายแทบทั้งวัน เมื่ออารมณ์เดิมๆค้างในร่างกายแบบไม่ถูกปลดปล่อย มันจะกลายเป็นการตอบสนองอัตโนมัติทำให้คุณแสดงออกแบบเดิมซ้ำๆ และตอกย้ำความเชื่อเก่า เช่น ฉันไม่คู่ควร ไม่มีใครเห็นคุณค่าฉัน ฉันต้องปกป้องตัวเองไว้ก่อน ผลลัพธ์คือ ชีวิตไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยเหตุผล แต่ด้วยร่องอารมณ์ที่ยังไม่จบ วิธีเปลี่ยนจากลูกน้องเป็นผู้นำอารมณ์ เริ่มสังเกตอารมณ์ทันทีที่มันเริ่มขึ้น ไม่ต้องหยุดมัน แต่ให้รู้ตัวว่ามาแล้ว ตั้งชื่อความรู้สึกนั้นแบบไม่ตัดสิน เช่น นี่คือความโกรธ ไม่ใช่ฉันแย่มากที่โกรธ ถามตัวเองว่า ความรู้สึกนี้พาฉันกลับไปสู่เรื่องเดิมหรือเปล่า หายใจลึกๆ แล้วตั้งใจเลือกการตอบสนองใหม่ จินตนาการว่าสมองของฉันกำลัง rewiring วงจรใหม่อยู่ตอนนี้ การไม่ตอบสนองแบบเดิม คือคุณกำลังฝึกสมองอยู่ เปลี่ยนอารมณ์คือเปลี่ยนสมอง ดรโจย้ำว่า สมองตอบสนองต่ออารมณ์ที่คุณเลือกจะอยู่ด้วย ถ้าคุณฝึกให้ร่างกายอยู่กับความสงบซ้ำๆ สมองจะสร้างวงจรใหม่ที่ตอบสนองแบบสงบ ร่างกายจะชินกับเคมีแห่งความผ่อนคลาย ในที่สุดคุณจะกลายเป็นคนสงบโดยธรรมชาติ สรุป ความคิดสร้างสารเคมีสร้างอารมณ์ อารมณ์ที่เกิดซ้ำฝังลึกเป็นนิสัย อารมณ์ค้างคือพฤติกรรมซ้ำ คือชีวิตติดลูป การรู้ทันไม่ตอบสนองแบบเดิม คือการ rewiring สมอง เปลี่ยนอารมณ์ที่เราอยู่ด้วย เปลี่ยนตัวตนในระยะยาว ถ้าคุณฝึกใจให้สงบ คุณจะฝึกสมองให้หยุดตอบสนองแบบเดิม และเมื่อสมองหยุดตอบสนองแบบเดิม ชีวิตใหม่ก็เริ่มขึ้นได้จริง ๆ